ฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับมิ้นเจคแล้วก็ชอนชาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราจะต้องเตรียมงานแต่งเนาะทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะมาทำการซื้อช่อดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปซื้อเค้ก ช่อดอกไม้นะคะ ที่เราจะทำการซื้อก็จะมีช่อดอกกุหลาบสีขาวเดี๋ยวขอดูล่างสุดหน่อยค่ะ ช่อดอกไม้สวนสีพาสเทลเนาะ เอาเป็นช่อกุหลาบสีชมพูบลัชไหม เอาเป็นอันนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการซื้อเค้กนะคะ เค้กงานแต่ง เค้กงานแต่งก็คือเยอะมาก อันไหนดีนะ เราเอาเป็นเค้กดอกไม้อันนี้ไหมคะ ร้อยห้าสิบเองเหรอ เป็นก้อนนี้เนาะ โอเค แล้วเราก็ต้องมาคลิกที่เค้กนะคะทุกคน แล้วก็เลือกเป็นเค้กสำหรับพิธีแต่งงาน โอเค เค้กชิ้นนี้ก็คือเข้าไปอยู่ในงานแต่งเราแล้วใช่ไหม ไหนเราขอเช็คหน่อยนะคะนี้นะคะ เค้กก้อนนี้ก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้ว ซึ่งมินจะแก้ไขทรงผมเนาะ เจ้าบ่าวนะคะ มาเจ๊ขอเปลี่ยนทรงผมหน่อยนะคะ เอาเป็นทรงเดิมเลยเนาะ แล้วเราก็ขอเปลี่ยนแบบแหวนหน่อยนะคะ สี rose gold ละกัน โอเค อันนั้นมันคือแหวนเก่าแก อันนี้เป็นแหวนกระชอนชาเปลี่ยนสีค่ะ แหวนของเจ้าสาวนะคะ เดี๋ยวเราทาเล็บให้เจ้าสาวด้วยดีกว่า เป็นสีแบบชมพูละกันเนาะ มาเป็นแบบเบาๆอย่างนี้นะคะใส่แหวนให้เจ้าสาวเรียบร้อยนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมีงานเลี้ยงวันซักซ้อมพิธีดีไหมทุกคน ไหนลองดูสิ เจ้าภาพก็คือมีสองคนนะคะ แขกก็คุณคาวันนะคะ แล้วก็เหล่าเพื่อนๆต่างๆนะคะ ก็เอามาให้หมดทุกคน ก็จะมีแบบว่าดื่มชานะคะ ดื่มอวยพร แล้วก็กินเลี้ยงฉลองนะคะเราจะไปที่สถานที่จัดงานแต่งเลยดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เราจะจัดสักห้าโมงไหมเป็นกินเลี้ยงตอนค่ำหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวมินจะให้เจคแล้วก็ชอนชาเนี่ยไปที่สถานที่ตรงนั้นก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือมินได้ทำการโหลดสถานที่จัดงานแต่งนะคะ มาจากในแกลเลอรี่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวมินจะทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ โต๊ะทานอาหาร มินจะใช้เป็นแบบโต๊ะยาวแบบนี้นะคะ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ โอเค เอาเป็นแบบสีอ่อนๆอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะเอาพวกเก้าอี้นะคะ ที่เป็นแบบสีไม้อย่างนี้มาวาง โอเค แล้วก็เอาพวกของตกแต่งนะคะ ขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะเลย นี่ น่ารักเนาะ จริงๆอะสถานที่เขามีความแบบสวยมากเลยนะทุกคน มันแบบว่าแต่ง feel ในสวนนะคะ ด้านในก็คือจะเป็นส่วนของพิธีนะคะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีป้ายอะไรแบบนี้ไว้ด้านนอกนะคะ ใช้เป็นโต๊ะนี้หรือเปล่า โต๊ะตัดเค้กอะอันนี้เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำพุนะคะ เติมน้ำพุด้วยช็อกโกแลตละกันหวานๆ จากนั้นก็เสิร์ฟอาหารนะคะ เสิร์ฟอันนี้แม้เสียเงิน บ่าวสาวก็คือจีบกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะทุกคน แต่ดูดิทั้งคู่ก็คือมานั่งที่โต๊ะตรงนี้นะคะทุกคน เหมือนซ้อมเป็นบ่าวสาวยังไงอย่างนั้น แล้วก็มานั่งจีบกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะให้ทั้งคู่นะคะ แต่งตัวเป็นบ่าวสาวก่อน นี่น่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่นะคะถ่ายรูปเซลฟี่เก็บไว้หน่อยดีกว่า แล้วดูดิ พอให้ถ่ายรูปนะคะทุกคน นางทั้งคู่ก็คือเปลี่ยนชุดกลับค่ะ เพราะว่าถึงพิธีซ้อมแล้วนะคะ เจ๊ถ่ายเก็บไว้แบบนี้เลย เจ้า Jake มันยิ้มหวานเนาะ ตอนนี้ก็คือถึงพิธีแล้วนะคะ ลืมไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ ชา เราน่าจะต้องเสิร์ฟชาหรือเปล่าทุกคน หาถ้วยชาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะให้ช้อนชานะคะ มาชงชา ชงชาเป็นอันนี้เอาเป็นแบบเอาอะไรดีอะเอาเป็นชาคาโมไมล์แล้วกันนะคะ ให้ Jake มาชงฝั่งนี้เนาะทุกคน เอาเป็นชาแอปเปิลแล้วกันค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็ให้ Jake เชิญแขกนะคะ มาทานอาหารกันนะทุกคน ตอนนี้ก็คือทุกคนนะคะมารวมกันที่โต๊ะอาหารแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวมินก็จะให้ Jake นะคะ มารินชาตรงนี้ แล้วก็ให้ Jake นะคะ เอาชามาให้ช้อนชาค่ะ ทีนี้เราก็ต้องไปดื่มอวยพรกันนะคะทุกคน งานเลี้ยงก็คือจบแล้วนะคะทุกคนก็คือตอนนี้เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คือวันพรุ่งนี้เรามาทุกคนที่เราจะทำการแต่งงานกันนะคะ มินจะให้ช้อนชาเนี่ยเดินทางไปทำสปาดีกว่า ตอนนี้ Jake แล้วก็ช้อนชานะคะ มาถึงที่สปากันแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน อืมหวานเจี๊ยบมันจะเข้าหมายปลามันอะไรกันขนาดนั้นก่อน คอสบ่าวสาวมากเวอร์ Jake ก็คือยืนรออยู่ข้างนอกนะคะ
Oh, Shushka.
ตอนนี้นะคะก็ให้เจ้า Jake มานวดเท้านะคะ ผ่อนคลาย ส่วนช้อนชาก็มายืนรอค่ะโอ้ยแล้วนี่ใครวะเนี่ย อ๋อลืมไปว่าพิธีงานแต่งของเราคือเจ็ดโมงเว้ยแกแล้วนี่ก็คือเลยมาแล้วค่ะ ไปเลยก็ได้ยังไม่ทันทำเล็บเท้าเลย ตอนนี้ก็คือถึงที่จัดงานแต่งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แขกในงานก็คือมากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแต่คุณลุงคุณป้าเราทีมเสื้อสีขาวไม่ใช่หรอ <laughs> ทำไมถึงแตกแถวอะขอให้แขกปาข้าวค่ะ มากันแล้วทุกคนมากันแล้ว ข้างหลังก็คือปาข้าวกันไม่หยุดไม่หย่อนนะ แล้วเราก็จะรวมตัวนะคะเพื่อกล่าวสุนทรพจน์นะทุกคน
Wunk Pajalja. Philibok. <laughs> Kalu Jifa.
แล้วก็คือมายืนกล่าวกันตรงนี้เหรอทุกคน
Dag Dag.
อะไรวะเนี่ย อ่าเราจะให้ทุกคนนะคะ มารวมตัวกันที่ทางเดินเนาะ รวมตัวคือยืนข้างๆโว้ย รวมตัวก็คือพวกแกจะไม่ยืนข้างสองข้างทางเหรอ พวกแกก็คือจะยืนกันแบบนี้เหรอ เบื้องหลังก็คือความวุ่นวายนะคะ ป้าป้าก็คือนั่งกันที่พื้นแบบนี้เลยทุกคน งานแต่งของ Jake แล้วก็ช้อนชาก็คือจริงๆแล้วคือวุ่นวายมากทุกคนตามคำล่ำลือนั่นแหละค่ะ งานแต่งไม่เคยสำเร็จนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือนางสองคนก็ได้เป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยแล้วนะคะมินจะให้ Jake นะคะ ขอทะเบียนสมรสเนาะนี่นะคะก็คือได้ทะเบียนสมรสมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่าการแต่งงานของเราก็ได้ทะเบียนสมรสเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ไม่เป็นไรก๊อปปี้มาสองอันนะคะ เราก็กลับบ้านกันได้เลยค่ะ
Aragaba Yam.
เออเยจิวก็คือมานอนอยู่ตรงนี้ เหนื่อยจัด ตอนนี้ทางเจแล้วก็ชอนชาก็กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ชอนชาก็คือเหนื่อยมากทุกคนดูสภาพทั้งคู่ดิ ดูดินางสวีทกันอีกแล้วทุกคนสวีทกันเกิน เอะอะเป็นจุ๊บเอะอะเป็นกอดนะมินว่าอันนี้น่าจะเป็นเวลาอันเหมาะเจาะที่เราจะให้ทั้งคู่นะคะปั๊ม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 งั้นดีกว่าทุกคน
Fuma Kimba.
Oh, Arenu.
Waba. Waka.
Oh.
Aw, Vadish.
หลังจากที่ทั้งคู่ปั๊ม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 กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะให้ช้อนชานะคะ ไปตรวจครรภ์กันค่ะ จะท้องไหมนะทุกคนว่า อุ้ย
Sami? Oh.
แบบนี้คือท้องนะคะ ช้อนชาก็กำลังมาบอกเจคนะคะ
Fazubanga?
ว่าท้องทุกคน
Wow! <laughs> Ah. Kazaphobia.
Stupid.
Nabatani. Lagora.
Whiffaloy.
หลังจากที่เจครู้นะคะว่าช้อนชามีเบบีก็คือตามสภาพเลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มินช้อนชาเจแล้วก็เจ้าพีชนะคะ
Babe.
ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ รอติดตามครอบครัวเจแล้วก็ช้อนชากันได้เลย
Takibo?
Musi, huh?
นะคะ
Freedom Musi.
สำหรับวันนี้มินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Babe.
Bujin? Ah. Fruit Simba?